คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย ผู้ชมที่ไม่ได้ใช้อากาศหายใจควรได้รับคำแนะนำ แก้ว
Okay.
อืม ลูกมันเยอะมากเลยอะ หว่านไปกลางๆได้ตัวใหญ่ครับ ไงครับท่านผู้ชม นี่นะครับ หว่านไปกลางๆนะได้ตัวใหญ่ครับ เก็บไปก่อน โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะหว่านกลับไปเรื่อยๆแล้วนะ ภรรเมียโทรตามนะครับภรรเมียโทรตามนะครับ ปลาก็ได้เยอะอยู่แหละวันนี้ เดี๋ยวหว่านกลับไปครับ ฝั่งนี้ก็ลอยแต่กลางมีแต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย ไปละ
Okay.
แต่ปลาหมอคางดำทั้งนั้นเลย ไปได้ไหม
แต่พี่พี่กดก่อนก็ได้ครับ อยู่เป็นฝูงครับปลาหมอข้างใน
อืม
ปลานิลก็มีให้พี่
ไม่ค่อยไม่เห็นนะ คล้ายๆกัน ดูดิ นี่ตัวใหญ่นั้นเลย ดูดิ
Okay.
นี่นู่นจะห้ามทอดนะเนี่ย
ตรงไหนนะครับ
เนี่ยฝั่งนี้ไปยันถึงรอยแตกนู่น
รอยแตกตรงไหนไป
นู่น ฝั่งนี้แล้วก็อันนู่น ทอดอันตรายแต่ฝั่งนู้นทอดได้นะนี่ทอดแล้วมันติดเสียแหไปหลายคนแล้ว
อ๋อไม่ของผมหว่านแล้วดึงเลย ของผมเป็นแหฝรั่ง ตรงไอ้ลุงเห็นป่าตรงเยอะๆตรงนั้นไหม ผมก็ไปแล้วเมื่อกี้
เออนั่นทอดได้
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าแถวๆเนี้ยทอดทอดมันมันมีตะแกรงเหล็ก
อ๋อ
มันจะติด
ผมหว่านแล้ว ดึงเลย เพราะว่าหว่านเอาปลากระบอกไอ้ที่มันลอยผิวน้ำอะ เห็นปุ๊บพอหว่านปุ๊บพอแหลงน้ำปุ๊บดึงเลยไม่งั้นไม่ทัน
ไม่ใช่กลัวเสียแหมาหลายคนแล้ว
ไม่ได้แช่ไว้ แต่ดีนะลุงบอกผม เพื่อ
เมื่อวานเมื่อวานซื้อมาทอดกำลังลวกซื้อแหมาวันแรกเลยทอด
เหรอ
ดึงไม่ขึ้นขาดมาเลย
ตรงตรงแถวนี้นะครับลุง
เนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยยามานู่นนะไปทางโค้งนะ
อ๋อ
แล้วนอกนั้นทอดได้
ผมหว่านแล้วดึงเลย รอบที่แล้วผมก็มาลุงจำได้ไหมรอบที่แล้วอะ มากับเพื่อนสองคนผมปลดปลาตรงเนี้ย ปลาเข็มนะครับเต็มเลย มีตรงนี้ ตรงน้ำไหลนะครับ เต็มเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ปลาอะไรครับ ปลาหมอคางดำครับท่านผู้ชม ทีเดียวเต็มแหเลยครับ เฮ้ย มาอยู่ตรงน้ำไหลครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็หว่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหปลาเยอะมากครับแต่ว่าส่วนมากปลามัน อยู่ใน อยู่กลางคลองหมดเลยนะครับ หว่านได้ตัวยากมากครับส่วนตัวที่ได้ก็ไม่ค่อยไม่มันไม่ค่อยมีตัวใหญ่นะครับเพราะว่าผมหว่านในป่านะ หว่านแล้วก็ดึงเลยโอเคครับเดี๋ยวมาดูผลงาน นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นปลาที่ผมได้นะส่วนนี้รอบสองนะครับ โอ้ยเทยาก นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นปลาทั้งหมดนะครับที่ผมได้นะครับ นะ ปลากระบอกนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อบ้านหว่านแหด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจไปหว่านแหทำคลิป ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ได้ดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ